ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาแนะนำนะครับ ตัวบอร์ด control ที่ทำมาสำหรับ มาแทนนะครับ ตัวบอร์ด ของจีนนะครับ รุ่น สิบ กิโลวัตต์ที่เขา ไม่ได้ทำรุ่นนี้ออกมาแล้ว แต่ผมคิดว่าเขาออกแบบดีนะครับ ก็มาเติมส่วนที่เขาขาดนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นอะไหล่ของตัว สิบ กิโลวัตต์ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมก็เขาใช้ ไอ จี ที เป็นเบอร์ สามร้อย แอมป์ หกร้อย โวลต์นะครับ อันนี้มันพังหมดแล้วนะครับ ตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับ ตัวสีดำนี้ ส่วนตัวนี้ก็ สามร้อย แอมป์นะครับ แต่เป็นลักษณะของโวลต์ที่ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นะครับ อันนี้ ใส่จะเอาไปทดลองใช้งานนะครับ เพราะว่า ถ้าจะรอแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะนานนะครับสำหรับการสั่งใหม่ ผมมีตัวนี้เป็นมือสองก็เลยใส่ใส่ให้เขาไป test นะครับ มาดูจุดต่อนะครับ จุดต่อก็เป็นน็อต เอ็ม หก ใหญ่นะครับ น่าจะเป็น คนแรกนะครับที่ที่ทำ สำหรับ high volt นะครับ เป็นน็อตแบบนี้ อันนี้เป็น input นะครับ บวกลบเขียนบอกนะครับสำหรับท่านใดที่เอาไปใช้กับพวกไฟสูงๆนะครับ ก็คือ supply มันรับไฟไม่ไม่ได้นะครับ ถ้า หกร้อย เจ็ดร้อย โวลต์นะครับ ก็ปากกีใต้ปิ้นออกแล้วเอาไฟเลี้ยงที่จุด terminal สีเขียวนี่นะครับ L นะครับ L เป็นของเดิมนะครับ ก็คือน่าจะเบอร์ สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะครับ สิบหก สองเส้นนะครับ ของเดิมหมดนะครับ บางตัวนะครับ อุปกรณ์ของเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบจะส่งให้ทางทีมงานเอาไป test นะครับ ถ้า work ก็ จะใช้เป็นรุ่นนี้ตลอดแล้วนะครับ ก็คือรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่จะไม่มี soft start จะไม่มีบอร์ดผสมไฟนะครับ เพราะว่าชุดนั้นมันอยู่ที่ต้นทางแล้วนะครับ ถ้ามาใส่รีเลย์ใส่อะไรอยู่ที่ปลายทางมันก็ อ่าเหมือนกับ เป็นการเพิ่ม cost นะครับ แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าต้นทางเรามี soft start อยู่แล้ว มันก็ต่อเข้าตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ on ให้ดูนะครับ ก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ ใช้ high volt นะครับ เวลาซ่อม อยากจะ save อุปกรณ์นะครับ จะมีจุดที่ผมตอนนี้ผมถ่วงหลอดไฟไว้นะครับ ก็คือจะมาแนะนำก็คือถ้าถ่วงหลอดไฟมันจะมีข้อดี มันจะไม่ระเบิดนะครับ ถ้าหลอดไฟสว่างนะครับ ถ้าสว่างแบบ จ้ายิ่งกว่านี้นะ สว่างแรงกว่านี้ก็คืออาจจะมีอะไรช็อตนะครับ แต่ถ้าประมาณนี้คือปกตินะครับ สัญญาณ output ก็สวยนะครับ ค่อนข้างสวย นะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ pure sine นะครับ scope ผมมันน่าจะมีปัญหานะจะไม่ได้แกะดูน่าจะพวก capacitor มันเสื่อมนะครับข้างในนะครับ มันก็เลยเป็นอาการประมาณนี้ Sine wave ออกมาก็สวยนะครับ อ่าก็อาจจะมีรุ่นที่มีเฉพาะตัวบอร์ดข้างล่างนะครับ แล้วไปหา ไอ จี บี ที module ใส่ จะแถม heatsink ให้นะครับ ก็สำหรับช่างที่เอาไปติดตั้งก็คือ อาจจะไปทำกำไรได้เพิ่มนะครับ หรือสาย DIY ก็จะ save cost ลงยิ่งกว่าเดิมนะครับ ถ้าซื้อสำเร็จก็จะอาจจะแพงประมาณ เป็นบวกค่า ไอ จี บี ที module แล้วก็ค่า ลงอุปกรณ์นะครับ ก็อาจจะประมาณพันสองพันนะครับ แต่ถ้าไปใส่เองก็ลดพันสองพันได้อะไรประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นนี้ แรงดันต่ำเพราะว่าผมถ่วงหลอดนะครับ ถ้าอาการแบบนี้ก็คือต่อตรงก็คือใช้ได้เลยนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นมาประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับ หน้าจอก็มีแรงดันกระแส อุณหภูมิแล้วก็ power นะเหมือนกันกับรุ่นเล็กนะครับ แต่จุดไหนที่ต่างก็ดูดีๆนะครับ เผื่อกลับไปใช้รุ่นเล็กแล้วก็สับสนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ